ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งในวันที่ 6 กับเกม RoK Rise of Kingdom ค่ะ วันนี้เป็นวันดองวันที่ 6 และคนอื่นเขาจะกระโดดกันแล้วล่ะ เราไปดูกันเถอะ Kingdom เป้าหมายของเราเปิดแล้วนะคะที่ 3091 ทีเนี้ยก่อนที่เราจะกระโดดเนี่ย เราก็ไปเก็บหินรูนกันก่อน นี่เลยรูนสร้าง 5% แล้วเราก็กดสร้างบ้านเลเวล 7 เลเวล 8 ก่อน ระหว่างที่เรารอสเกลกลับบ้านนะคะ หน่วยสอดแนมยังเหลืออีก 7 นาที เราจะไปสร้างตัวฟาร์มกันที่ Kingdom ใหม่ โดยที่เราไม่ต้องกระโดด เราก็ไปเลือก ตัวไหนของเราก็ได้เนาะ เยอะเนาะ อันนี้ <laughs> เราก็ไปเลือกตัวไหนของเราก็ได้ ที่เป็นตัวเก่าๆที่เราไม่ได้ออนมาแล้ว ประมาณสัก 30 วันขั้นต่ำ พอเราเปิดเข้ามาที่ตัวนั้นปุ๊บ เราก็จะมี quest ค่ะ quest นี่ quest การเดินทางครั้งใหม่ เราก็กดเลือกว่าไป เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็กดเลือก Kingdom ใหม่ที่เราจะไป เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะได้นี่ TP ได้เพชร 500 เม็ด กดไปเลยใช่ เราไปสร้างตัวใหม่กันที่นู่นก่อน ทีเนี้ยเราจะสร้างฟาร์มใช่ไหมคะ เราไปสร้างตัวใหม่เลย 2 ตัว
Welcome to Journey of your civilization starts here.
ถ้าเกิดตัวฟาร์มสำหรับตัวฟาร์มที่แนะนำให้ใช้
From the depths of obscurity
แนะนำตัวนี้เลย
to the peaks of legend.
ฝรั่งเศส เพราะพี่โจนเนี่ยเขามี skill พี่โจนเนี่ยเขามี skill เพิ่มการบรรทุก ทีนี้เรามาดูค่ะ เรา ได้ quest นี่คือ
Now let's get back to the
เพชร
and continue our work.
500 เม็ดตั้งแต่เริ่มแรกเลย แล้วทีนี้เรามาดู skill ของพี่โจน ทำไมเราต้องเอาพี่โจนมาเป็นบ้านฟาร์ม เพราะพี่โจนมี skill นี้ค่ะ skill ที่2มันได้ง่ายมาก แล้วก็เห็นไหมคะ เก็บทรัพยากรเร็วขึ้นเนี่ย ถ้าเกิดเลเวลเต็มเนี่ย มันก็จะได้ 25% แล้วแถมเนี่ย โบนัสบรรทุกน้ำหนัก 25 เพราะฉะนั้นน่ะมันจะใช้ทหารน้อยกว่าคนอื่นเขา หลังจากเราสร้างบ้านฟาร์มได้2หลังแล้วนะคะ เราจะมาดูว่าไอ้เจ้านี่มันจะ teleport คือเราอะสร้างบ้านอะต่อเซิร์ฟอะเราสร้างได้2หลัง แต่ทีเนี้ยเราอะจะ จำเข้าไปอะกี่หลังก็ได้ในเซิร์ฟเก่า คือเซิร์ฟเก่ามันจำได้ไม่สิ้นสุด แต่ทีเนี้ยเราอยากรู้ว่าไอ้เซิร์ฟใหม่เนี่ยมันจะให้เรากระโดดไหม เราจะได้กระโดดไหมเนี่ย มันจะเต็มก่อนไหมเนี่ย อีก1นาทีครึ่ง คือการกระโดดอะเนี่ยเรายังไปเข้าได้เงื่อนไขยังไม่ครบ ทีเนี้ยการกระโดดอะค่ะ เราอะจะต้องเรียกตัวทั้งหมดอะกลับมาที่บ้าน เราอะเรียกตัวทั้งหมดกลับมาที่บ้านก่อนเลย ทุกตัวจะต้องอยู่ในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นหน่วยสอดแนมหรือขุนพล อันที่2เลยเราต้องออกจากกิลด์ พอเราออกจากกิลด์ปุ๊บแค่2ข้อนี้เองค่ะ อันที่3เราต้องมีอันนี้ นี่เจ้าตัวนี้ เห็นไหมคะ ย้ายการอพยพเข้ามือใหม่ เราให้เราเลื่อนออกมาที่ลูกโลก อ้าว อีก มันจะเต็มไหมเนี่ย อีก กี่นาที อีก 45 วิ เห็นไหมคะ เนี่ยเรามีอยู่แล้ว2ตัว เรามีที่ 3091 แล้ว2ตัวเมื่อกี้เราเพิ่งไปสร้างเมื่อกี้เลยสดๆร้อนๆ ทีนี้ก็รอ รอ ฉันรอเธออยู่ แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด เธอจะมา เธอจะมาเมื่อไร นัดกันไว้ ทำไมไม่มา ฉันเป็นห่วง ฉันเป็นห่วงตัวเธอ อย่าให้เกิดฉันเมื่อถอยหา 10 9 8 7 เราต้องรีบเพราะว่ามันมีการจำกัดจำนวนในการอพยพเข้า มาแล้ว เราไปแล้วนะคะ กระโดดแล้วค่ะ กระโดดเลย yes
แย่แล้วค่ะ เขาบอกว่าจะมีตัวละครไม่เกิน2ตัวใน1อาณาจักรหลังการอพยพแล้ว หมายความว่าเราไปสร้างแล้ว2ตัว เราอพยพไม่ได้ โอ้แม่เจ้า เราทำยังไงดีล่ะทีเนี้ย
เอาลบตัวไหนดีล่ะ เอาลบตัวนี้ละกัน อ้าว ตายแล้วมันให้แค่2ตัว เพราะฉะนั้นเราสร้างได้แค่ตัวเดียว เราลบตัวละครค่ะ ลบบัญชีค่ะ ยืนยันค่ะ มันไม่ให้ลบอ่ะ ไม่ให้ลบ ไม่ให้ลบแล้วทำไงล่ะ
สรุปค่ะ กระโดดไม่ได้ค่ะ เขาไม่ให้มีตัวละครเกิน2ตัวหลังจากการกระโดดค่ะ แย่แล้วเรา เฮ้ย <laughs> โอ๊ย กระโดดไม่ได้ แถมลบตัวละครเขาก็ไม่ให้เราลบด้วยติดดีเลย 15 วัน โอ้ my god
ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ